เดี๋ยวนี้จะมารีวิวกล่องเก็บปิ๊ก จากวัสดุเหลือใช้นะครับ อันนี้เป็นกล่อง ใส่แผ่นที่ใช้ตรวจ น้ำตาล ในเลือด เป็นแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นอะไรอ่ะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน พอดีมันเหลือใช้ที่บ้าน ก็เลยลองมา น่าจะนำมาใช้อะไรได้ ก็เลยนำมาใส่ปิ๊ก เก็บปิ๊กเป็นที่เก็บปิ๊กครับ ขนาดประมาณนี้ ประมาณ กำมือได้ประมาณนี้ครับเล็กถือว่าเล็กมาก แล้ววัสดุมันแน่นหนาดีพลาสติกแข็งแรงทนทาน ฝาล็อก ก็ดีนะครับ ล็อกแน่นหนาดี ยังไงก็ไม่เปิดครับร่วง แข็งแรง ถ้าเปิดต้องใช้แรงพอสมควร ในการงัด ประมาณนี้ มันจะมีล็อกของมันอยู่แน่นหนามาก ด้านในก็ ใส่ได้ประมาณนี้ครับปิ๊ก เดี๋ยวจะเทให้ดูว่าใส่ได้กี่อัน 2 4 6 8 ประมาณ10อัน ขนาดก็ ปิ๊กขนาด1 มิลประมาณนี้ครับ ด้านในก็ เป็นเงี้ย สองชั้นนะครับ ล็อกเวลาล็อก ต้องกดใช้แรงนิดนึง อันนี้ผมใช้มาสักพักแล้วดีมากครับดีมาก ใส่กระเป๋า รวมๆกันกับอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ย ไม่มีเปิดเองอัตโนมัติ แน่นมากประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู เวลาเปิดใช้แรงนิดนึง ซึ่งมันแน่น เป็นข้อดีอ่ะมันไม่หลุดง่ายอ่ะ ใส่ ลองดู ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ใส่ประมาณนี้ ก็ปิด กึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับ ที่เคยใช้มา จะเป็น กล่องแบบนี้เป็น โลหะ ก็ไม่ค่อยสภาพผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ เวลาเปิดก็เลื่อนอาจจะหลุดหลุดเลยเห็นไหม ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แบบนี้ผมใช้แล้วผมก็ใส่รวมกับ ถุงอย่างอื่นคือใส่รวมกันแล้วบางทีเปิดออกมา มันเปิดเองแล้วมันก็ร่วงออกมาเอง อันนี้ผมว่าไม่ค่อยโอเค ก็ร้องก้องแก๊งไงไม่รู้ แนะนำ ลองดูครับ ลองดูตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เหมือนกัน ครับ โอเค ขอบคุณครับ